พระเจ้าอวยพรครับขอเชิญพี่น้องมาฟังคำสอนนะครับเราสองคนรักพี่น้องและอยากอธิษฐานเผื่อพี่น้องเหมือนกับที่หนังสือจอห์นเล่มที่3ข้อ2บอกว่าพี่น้องที่รักเราอธิษฐานขอให้พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขความเจริญทุกอย่างดังที่จิตวิญญาณของท่านกำลังเจริญอยู่นั้นเราเชื่อว่าคำสอนนี้จะทำให้จิตวิญญาณของท่านเจริญขึ้นและท่านจะแข็งแรงเกิดผลนะครับฟังคำสอนดีๆนะครับขอบพระคุณมากครับ พระเจ้าอวยพรครับผมดีใจมากมีโอกาสมาอ่านพระวจนะและหนุนใจพี่น้องเป็นคำหนุนใจจากสวรรค์และเป็นอาหารประจำวันฝ่ายวิญญาณให้แก่พี่น้องนะครับอยากจะอ่านหนังสือสดุดีบทที่103ข้อ5พระคัมภีร์บอกว่าผู้ทรงให้เจ้าอิ่มด้วยของดีใครล่ะครับที่ให้เราอิ่มด้วยของดีก็คือพระบิดาของเราในสวรรค์พระองค์เป็นแหล่งของของดีทั้งปวงพระองค์มีจิตใจกว้างขวางและพระองค์อยากจะให้ของดีกับบุตรของพระองค์คือพวกเราทั้งหลายที่เป็นผู้ที่เชื่อในพระเยซู พระคัมภีร์บอกว่าผู้ทรงให้เจ้าอิ่มด้วยของดีไม่ใช่ให้น้อยๆนะครับให้อิ่มเลยนะครับตลอดชีวิตของเจ้าวัยหนุ่มของเจ้าจึงกลับคืนมาใหม่อย่างวัยนกอินทรี พระเจ้าอยากจะเติมชีวิตของเราให้เต็มไปด้วยของดีพี่น้องครับให้เราดำเนินชีวิตที่เชื่อดีไหมครับว่าพระเจ้าจะเปิดสวรรค์และเทของดีเข้ามาในชีวิตของเรานะครับพระเจ้ามีแผนการและน้ำพระทัยอยากจะเติมชีวิตของเราให้เต็มไปด้วยของดีเริ่มจากจิตวิญญาณของเราและในที่สุดมันจะมีผลกระทบต่อฝ่ายสุขภาพร่างกายการเงินการทองและความสัมพันธ์เหตุผลที่คนจำนวนมากนั้นสุขภาพไม่ดีไม่แข็งแรงอ่อนแอและอ่อนแอในจิตวิญญาณของเขาและไม่มีความกระตือรือร้น ฝ่าย จิตวิญญาณหรือในชีวิตของเขาก็เพราะว่าชีวิตของเขานั้นห้องในหัวใจของเขานั้นเต็มไปด้วย ความคิดแง่ลบเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่ดีและทำให้พระเจ้าไม่สามารถเทของดีลงมาในหัวใจของเขาได้เพราะหัวใจของเขามันก็เต็มไปด้วยขยะเต็มไปด้วยความสงสัย ความไม่เชื่อความพ่ายแพ้ความคิดแง่ลบความไม่ให้อภัยความกลัวแล้วก็ ความคิดต่างๆที่ไม่ดีเรา ไม่ควรให้จิตใจของเราและวิญญาณของเรานั้นเต็มไปด้วยสิ่งเหล่านั้นเพราะเรามีเนื้อที่จำกัด ในหัวใจของเราเราควรจะเอาสิ่งที่แง่ลบออกไปจากชีวิตของเราโดยการกลับใจจากความบาปขอพระเจ้ายกโทษให้แก่เราขจัดสิ่งเหล่านี้ออกไปและยอมให้พระคำของพระเจ้ามาล้างสิ่งไม่ดีออกไปให้ไฟของพระเจ้ามาล้างสิ่งไม่ดีออกไปการดำเนินชีวิตที่เต็มไปด้วยความเครียดความกังวลใจนั้นทำให้เราแก่เร็วและนำเอาความร้อนรนตื่นเต้นในชีวิตออกไป การที่เรามีจิตใจขมขื่นต่อคนอื่นโกรธและไม่ให้อภัยคนนั้นทำให้ชีวิตของเราสั้นลงเพราะหัวใจเรานั้นเต็มไปด้วยยาพิษเราต้องขจัดยาพิษเหล่านั้นออกไปจากชีวิตของเราให้เร็วที่สุดโดยไฟของพระเจ้าโดยพระวจนะของพระเจ้าและโดยการกลับใจและตัดสินใจเราจะไม่เก็บสิ่งเหล่านั้นไว้ในชีวิตของเราหนังสือสุภาษิตบทที่4ข้อ20ถึง23ได้สอนเราบอกว่าลูกเอ๋ยจงใส่ใจถ้อยคำของข้าก็คือถ้อยคำของพระเจ้าพระคำของพระเจ้าจงเอียงหูของเจ้าเข้าหาคำพูดของข้าอย่าให้มันคลาดสายตาของเจ้าจงรักษามันไว้ภายในใจของเจ้า เพราะมันเป็นชีวิตแก่ผู้ค้นพบและเป็นพลานามัยแก่กายทุกส่วนของผู้นั้นจงระแวดระวังใจของเจ้ายิ่งกว่าสิ่งอื่นใดเพราะทุกสิ่งที่เจ้าทำออกมาจากใจพี่น้องครับพระเจ้าเตือนเราว่าให้เราระวังระวังใจของเราให้ดีๆนะครับ เติมใจของเราด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เต็มล้นด้วยไฟของพระเจ้าเติมหัวใจของเราด้วยพระวจนะของพระเจ้าเมื่อเราใส่สิ่งดีเข้าไปเราขจัดสิ่งไม่ดีออกไปให้พระวิญญาณมาล้างความคิดที่ผิดความกังวลใจความไม่ให้อภัยคนอื่นความคิดแง่ลบอะไรต่างๆเหล่านี้และให้พระวจนะเข้ามาเติมหัวใจของเราให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาเติมหัวใจของเราด้วยความรักพระเจ้าอยากจะเติมหัวใจของท่านด้วยพระสติปัญญาของพระองค์ความเชื่อของพระองค์ความชื่นชมยินดีและความรู้ของพระองค์เราต้องเปิดใจของเรารับ และขจัดสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตของเราสุภาษิตบทที่2ข้อ10บอกว่าเพราะปัญญาคือพระสติปัญญาของพระเจ้าจะเข้ามาในใจของเจ้าและความรู้จะเป็นที่ร่มรื่นแก่วิญญาณจิตของเจ้าพี่น้องพระเจ้าอยากจะเติมชีวิตของพี่น้องด้วยสติปัญญาและความรู้ดังนั้นท่านอย่ามัวไปเสียเวลาเติมชีวิตของท่านด้วยข่าวร้ายในอินเทอร์เน็ตหรือคิดแง่ร้ายพี่น้องให้เราคิดในสิ่งที่เป็นพระวจนะของพระเจ้าผมได้ทำคำสอนออกมาเยอะมากพี่น้องจะได้ไปเสียเวลาฟังข่าวร้ายในอินเทอร์เน็ตหรือไปฟังเรื่องไร้สาระหรือคำสอนที่ผิดนะครับพี่น้องเติมชีวิตของพี่น้องด้วยพระวจนะของพระเจ้าเอเฟซัสบทที่4ข้อ32บอกว่าจงเมตตาและสงสารเห็นใจกันและกันให้อภัยต่อกันเหมือนที่พระเจ้าทรงให้อภัยแก่ท่านในพระคริสต์ให้เราขจัดความขมขื่นให้เราขจัดความไม่พอใจ หรือการอยากแก้แค้นออกไปจากใจของเราพระเจ้าจะได้เติมใจเราให้เต็มไปด้วยความรักและความเชื่อและความคิดในแง่บวกความคิดที่ดีและของดีจากสวรรค์ให้เราให้อภัยคนอื่นดีไหมครับอย่าเก็บความขมขื่นไว้ในใจ พระเจ้าอยากจะเติมชีวิตของเราให้เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีความมั่นใจและการคิดสร้างสรรค์แต่หลายครั้ง เราไม่มีเนื้อที่ในหัวใจของเราให้พระเจ้าเทสิ่งเหล่านั้นลงมาในชีวิตก็เพราะว่าหัวใจของเรานั้นเต็มไปด้วยสิ่งที่มันไม่ดี ดังนั้น แทนที่เราจะยังยึดความขมขื่นใจไว้ เมื่อบางคนมาทำผิดต่อเราเราควรจะพูดกับพระเจ้าว่าข้าแต่พระเจ้าลูกให้อภัยเขา และลูกขอปล่อยเรื่องนี้ออกไปจากชีวิตที่เขามาทำร้ายลูกมาพูดไม่ดีกับลูกนอกจากท่านจะให้อภัยเขาพระเจ้าก็เริ่มมีเนื้อที่ในชีวิตของท่านที่จะให้ความสวยงามแทนสิ่งที่ เป็นแง่ลบหรือเป็นเหมือนกับสิ่งที่ทำร้ายชีวิตของท่านพระเจ้าอยากให้ของดีกับท่านให้เราตัดสินใจรับของดีจากพระเจ้าดีไหมครับ ในหนังสือฟิลิปปีบทที่4ข้อ6ถึงข้อ7บอกว่าอย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอ โดยการอธิษฐานและการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณและสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลายไว้ในพระเยซูคริสต์พี่น้องครับเมื่อท่านมีเรื่องทุกข์ใจกระวนกระวายใจมีเรื่องเดือดร้อนใจท่านยกปัญหาที่ทำให้ท่านเดือดร้อนใจไปให้แก่พระเจ้าเพื่อเปิดเนื้อที่ในหัวใจของท่านให้ความสันติสุขเข้ามาในหัวใจของท่านท่านจะได้ดู อ่อนกว่าวัยสุขภาพแข็งแรงหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสและท่านจะมีความเชื่อและสันติสุขมากขึ้นและความเชื่อของท่านจะนำของดีลงมาจากสวรรค์พี่น้องเรารับสิ่งดีจากพระเจ้าโดยความเชื่อไม่ใช่ด้วยความสงสัยหรือความกังวลใจหรือความกุ้มใจจริงไหมครับให้เราเอาความกังวลใจออกไปจากชีวิตของเราเพื่อสันติสุขของพระเจ้าจะเข้ามาในชีวิตของเราขณะที่เรากำลังพบพายุในชีวิตให้เราเอาความท้อใจออกไปจากชีวิตของเราเพื่อพระองค์จะทรงเติมเราให้เต็มด้วยความชื่นชมยินดี และพระองค์จะทรงเติมท่านด้วยของดีทุกอย่าง โยชูวาบทที่1ข้อ9สอนเราว่าให้เราเติมหัวใจของเราให้ด้วยความเข้มแข็งและกล้าหาญไม่ใช่ด้วยความกลัวและด้วยความพ่ายแพ้และความสงสัยเราสั่งเจ้าแล้วไม่ใช่หรือว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดอย่าครั่นคร้ามหรือตกใจเลยเพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าสถิตกับเจ้าทุกแห่งที่เจ้าไปเห็นไหมครับพี่น้อง พระคัมภีร์สัญญาบอกว่าถ้าเราตัดสินใจเชื่อพระเจ้าพระองค์จะทำให้เราเข้มแข็งขึ้นและพระเจ้าอาจจะเอาสิ่งดีเข้ามาแล้วขจัดความสงสัยออกไปโดยการฟังพระวจนะของพระเจ้ามากๆรับไฟของพระวิญญาณมากๆเมื่อเราได้ยินพระวจนะมากๆก็เกิดความเชื่อและเมื่อเราเกิดความเชื่อพระเจ้าก็จะเติมหัวใจเราให้เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี หนังสือเนหมีบทที่8ข้อ10บอกว่าเนหมีกล่าวว่าจงไปกินและดื่มให้อิ่มหนำสำราญและแบ่งปันแก่ผู้ที่ไม่ได้เตรียมอะไรมาเถิดวันนี้เป็นวันบริสุทธิ์แด่องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราอย่าโศกเศร้าเอาความโศกเศร้าออกไปนะครับอย่าหม่นหมองเอาความหม่นหมองออกไปเพราะความชื่นบานในองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นกำลังของท่านพี่น้องอยากจะหน้าตาแจ่มใสพี่น้องอยากจะดูอ่อนกว่าวัยอายุยืนยาวแข็งแรงและมีกำลังไหมครับขจัดความเศร้าโศกออกไปความสงสัยออกไปความคิดแง่ลบออกไปความกังวลความไม่ให้อภัยการขมขื่นใจออกไปจากชีวิตให้พระเจ้าเติมชีวิตของท่านด้วย ความเชื่อความรักความชื่นชมยินดีสติปัญญาความคิดสร้างสรรค์สิ่งดีเข้ามา ขอให้ท่านล้างชีวิตของท่านด้วยพระวจนะของพระเจ้าและด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับพี่น้องหนุนใจพี่น้องต่อไปนี้อย่า เก็บสิ่งแง่ลบไว้ในใจอีกต่อไปให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงสัญญาว่าพระองค์จะทรงเติมชีวิตของเราด้วยของดีเราขอเลือกที่จะ ขจัดสิ่งที่ไม่ดีออกไปเช่นความกังวลใจเพื่อพระองค์จะสามารถเติมหัวใจเราให้เต็มไปด้วยสันติสุขได้เราขอขจัดความ ท้อใจออกไปเพื่อพระองค์จะสามารถทำให้หัวใจของเราเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี เราเชื่อว่า พระองค์จะสามารถทำให้เรามีสุขภาพแข็งแรงมีพระพรมีสิ่งดีในชีวิตมากมายจิตวิญญาณของเราจะเข้มแข็งเพราะพระองค์จะใส่ความเชื่อความรัก สติปัญญาและของดีเข้าไปในวิญญาณของเราและจะมีผลกระทบต่อร่างกายและความสัมพันธ์ในชีวิตของเราด้วยเราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมน สรรเสริญพระเจ้าครับขอบคุณมากนะครับพี่น้องเชื่อว่าพี่น้องจะเอาคำสอนนี้ไปปฏิบัตินะครับอย่าลืมนะครับเอาสิ่งไม่ดีออกไปโดยพระวจนะล้างมันออกไปโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยไฟของพระเจ้าและให้พระเจ้าเติมสิ่งดีเข้ามาในชีวิตนะครับอย่าลืมเอาไปปฏิบัตินะครับต่อไปนี้จะไม่เก็บของไม่ดีไว้ในชีวิตสิ่งแง่ลบไว้ในชีวิตนะครับพี่น้องขอบคุณมากครับ ขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำสอนนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องเป็นผู้ที่จะนำคำสอนไปปฏิบัติเพื่อเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้านะครับในหนังสือสดุดีบทที่34ข้อ15และ16บอกว่าพระเนตรของพระยาเวห์เฝ้าดูคนชอบธรรมและพระกรรณของพระองค์สดับคำอ้อนวอนของเขาแต่พระพักตร์ของพระยาเวห์ตั้งต่อสู้ผู้ทำความชั่วเพื่อจะตัดอนุสรณ์ของพวกเขาเสียจากแผ่นดินโลกผมเชื่อว่าพี่น้องเป็นคนนั้นแหละครับที่จะเอาใจพระเจ้านำสิ่งที่พี่น้องเรียนสิ่งดีไปปฏิบัติในชีวิตแล้วพระพักตร์ของพระเจ้าจะมองไปที่พี่น้องเปิดสวรรค์เหนือชีวิตของพี่น้องและเมื่อพี่น้องขอสิ่งใดจากพระเจ้าพระองค์จะตอบคำอธิษฐานของพี่น้องนะครับ ขอบคุณมากครับขอพระเจ้าอวยพรแล้วพบกันในคำสอนตอนต่อไปนะครับขอบคุณครับ ขอสวรรค์เปิดออกบนชีวิตของพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้อง ด้วยพระพรของอับราฮัม ขอไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ลงมาแตะต้องเจิมพี่น้องเผาผลาญสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตของพี่น้อง ขอพระคุณของพระเจ้า เทลงมาบนชีวิตของพี่น้อง ผู้ที่เจ็บป่วยจงหาย ผู้ที่ประสบการสาปแช่ง จงหลุดพ้นและเต็มไปด้วยพระพร สิ่งดีเกิดขึ้นในชีวิตของพี่น้อง ขอพระเจ้าเจิมพี่น้องให้รับใช้จนเกิดผล และเป็นพระพรแก่นานาชาติ ขอพระเจ้าอวยพรการงานมือของพี่น้อง ขอพระเจ้าใช้ชีวิตของพี่น้องให้นำไฟไปเป็นพระพรแก่คนอื่น ขอพระเจ้าเทน้ำมันแห่งการเจิมลงมาบนชีวิตของพี่น้อง และส่งพี่น้องออกไป เป็นพระพรแก่คนมากมายขอพระคุณของพระเจ้าเต็มล้นในชีวิตของพี่น้อง